ข้ามแดนสู่ประเทศลาว ออกไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย กับการเดินทางที่ลาว แล้วการเดินทางของเราจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเครื่องบินนกแอร์นะครับกำลังจะเดินทางไปอุดรกัน อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเจอกัน
เมื่อเรามาถึงอุดรแล้วเราต้องต่อรถไปยังหนองคาย เพื่อไปยังด่านพรมแดนหนองคายเพื่อเข้าสู่ประเทศลาว
ก็คือ เดี๋ยวเราต้องนั่งบัสคันนี้ไปนะครับสามสิบบาทเพื่อแค่ข้ามแดนนะครับ
เราจะข้ามแดนที่สะพานมิตรภาพไทยลาว หนองคายสู่นครเวียงจันทร์ ด่านนี้นับเป็นด่านหลักระหว่างไทยลาว จากตรงนี้จะห่างจากเมืองเวียงจันทร์เพียง สิบเก้า กิโลเมตร การเดินทางนับว่าสะดวกที่สุด เพราะการขนส่งฝั่งลาวไทยมีรถร่วมวิ่งบริการหลายจังหวัด หรือใครจะต่อรถจากเวียงจันทร์ไปถึงฮานอยประเทศเวียดนามก็ทำได้เหมือนกัน
แล้วก็แลกตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้ามาก็ซื้อซิมลาวเทเลคอมนะครับ แล้วก็แลกตังค์ตรง เขียวๆเหลืองๆนะครับ ตรงนี้ธนาคารเขียวๆเหลืองๆนี้นะครับผม
บรรยากาศที่บ้านเขาและบ้านเราก็จะคล้ายๆกันนะครับ และอีกอย่างคนที่นี่เขาสามารถฟังภาษาบ้านเราได้ด้วย ประตูชัยนี้สร้างขึ้นในปี สองห้าศูนย์ห้า เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่มีต่อฝรั่งเศส เมื่อครั้งสงครามโลกปลดปล่อยเอกราชช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยก่อนชาวลาวเรียกว่าอนุสาวรีย์ ต่อมาจึงเปลี่ยนแปลงเป็นประตูชัย โดยกระบวนการปฏิวัติฝ่ายคอมมิวนิสต์ประเทศลาวยึดอำนาจรัฐบาลได้เด็ดขาด และบังคับให้พระมหากษัตริย์สละราชสมบัติเปลี่ยนการปกครองจากแบบเดิมเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เพื่อเป็นเกียรติแก่ชัยชนะของคณะปฏิวัติ แต่เราก็มักจะได้ยินชาวลาวเรียกรวมทั้งสองชื่อเป็นอนุสาวรีย์ประตูชัย
วันนี้เราจะไปที่ หลวงพระบางนะครับ ใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่นะสองชั่วโมงได้นะครับ ไปถึงหลวงพระบางนะครับ เราก็จะไปไหว้พระทำบุญนะครับ
สถานีรถไฟความเร็วสูงนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว เป็นสถานีเริ่มต้นของรถไฟฟ้าความเร็วสูง ซึ่งสายนี้จะไปสิ้นสุดที่เมืองคุนหมิงประเทศจีน เมื่อถึงหลวงพระบางก็เดินชมย่านเมืองเก่า เมืองเก่าหลวงพระบางเป็นพื้นที่ที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกถือเป็นย่านท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของเมืองนี้ บริเวณนี้ประกอบด้วยพระราชวังหลวงและวัดมากมาย ซึ่งต่างมีคุณค่าทางศิลปะที่งดงาม สองข้างทางของถนนสายหลักก็เป็นตึกสถาปัตยกรรมโคโลเนียลที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสวยงามเช่นกัน ถือเป็นย่านที่ควรมาพักผ่อนมากที่สุดเมื่อมาเที่ยวหลวงพระบาง เพราะจะสะดวกกับการท่องเที่ยวครับผม ประเพณีการตักบาตรข้าวเหนียวเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของชาวหลวงพระบางที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานและเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของที่นี่ที่หากใครอยากมาเที่ยวลาวพร้อมกับเข้าถึงชีวิตของชาวลาวอย่างแท้จริงควรต้องมีโอกาสมาร่วมตักบาตรข้าวเหนียวกันสักครั้งนะครับ หลังจากตักบาตรข้าวเหนียวเสร็จแล้วเช้าๆแบบนี้เราก็จะมีเวลามากพอให้เดินเล่นชมบรรยากาศยามเช้า และควรถือโอกาสมาเดินเล่นที่ตลาดยามเช้าที่นี่จะมีของกินมากมายทั้งของสดอาหารของกินเล่นในเวลาแบบนี้ควรหาอะไรรองท้องเติมพลังกันก่อน หาโอกาสดีๆหลีกหนีความวุ่นวายมาใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์กันที่นี่นะครับ
นี่อันนี้คือโชเฟอร์ประจำทริปนี้ของเราที่หลวงพระบางนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุ้ยครับ
อะไรทีนึง
ชื่อบุ้ยครับ
ชื่อบุ้ยเหรอ
บุ้ย
บุ้ยกับบอใบไม้ครับ
อ๋อ น้องบุ้ย น้องบุ้ยเป็นโชเฟอร์ที่จะพาเราเที่ยววันนี้ที่ทริปหลวงพระบางนะ ก่อนจะกลับวังเวียงกัน เดี๋ยวหลังจาก มารับพี่เสร็จแล้ว จุดหมายแรกจะไปไหนก่อนวันนี้
จะไปที่อะไรนะสวนดอกไม้น้ำตกตัดไม้บัว
อ่า
ตรงนู้นอีกฝั่งของหลวงพระบาง
ต้องข้ามยังไงไปอ่ะ
ฝั่ง ข้ามเรือไปครับ
อ่าฮะ
เราเอารถขึ้นเรือไปแล้วก็ไปถึงฟากนู้นแล้วก็ขึ้นรถไปต่อที่ตราด
อ่า อันนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่น้องเขาบอกจะเป็นยังไง น้องบุ้ยนี่ เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์ติดต่อแบบ contact อะไรของเราไว้นะ เผื่อว่าคนที่แบบตามตามคลิปนี้มาตามคลิปนี้มาเนาะ จะได้ติดต่อเราให้พาเที่ยวบอกเลยว่าน้องเขา ดูแลดีมาก แนะนำดีมาก
โหสามกล้องไอ้เหี้ย
ยอด ไปบุ้ยลุยครับ
ครับขอบคุณครับ
ก่อนที่เราจะข้ามฝั่งกันเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับ วัดเชียงทองสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงสองหนึ่งศูนย์สาม ในสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช โดยวัดแห่งนี้สร้างขึ้นก่อนที่จะย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เวียงจันทร์ วัดแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นวัดประตูเมือง จนกระทั่งเมื่อปีพศสองสี่สามศูนย์ วัดแห่งนี้ก็ได้รอดพ้นจากภัยอัคคีในสงครามปราบฮ่อ เมื่อครั้งฮ่อบุกเผาทำลายตัวเมืองมาได้ และยังสามารถอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมแห่งนี้เอาไว้ได้มาจนถึงปัจจุบัน
บุ้ยพาเรามาขึ้นเรือ ข้ามฟากนะ แล้วเขาก็เอารถโดยสารเนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะข้ามไปข้ามมามีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านอะไรเงี้ยมาซื้อของที่หลวงพระบางเนาะ แล้วจะข้ามไปฝั่งนู้นที่ว่าบุ้ยจะพาไปอะไรนะ เป็น น้ำตกมีสวนดอกไม้ อะไรพวกนั้นน่ะเนาะเดี๋ยวไปดูกัน
แล้วสวนดอกไม้ของเราจะเป็นอย่างไร ไปชมกันต่อ อี พี หน้าครับ